ร้าน Bew pakorn ช็อปจำหน่ายสินค้าใน map animedefenders มีทั้งตัวละคร Secret buff Almighty ตัวธรรมดา gem และ reroll หรือหากใครเล่น map Toilet Tower Defense map Blox Fruits ก็มีสินค้าจำหน่ายอีกมากมายเช่นเดียวกัน บริการรวดเร็ว ส่งไว หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน map Anime Last Stand อีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวตัวละครนะครับผม Godly ของอัปเดตล่าสุดเลยนะครับผมนั่นก็คือ ดิโอ นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับ ตัวนี้เลยครับผมจะเป็น ดิโอ ร่าง Godly นะครับผมของผมเนี่ยเขาจะเป็น buff กิจเนาะแล้วก็คิว50,000นะครับผมไปฟาร์มคิวเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ตัวนี้นะครับผมวิธีการหาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นคลิปเดียวเลยเนาะเพราะว่าถ้ารวมกับคลิปนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างนานนะครับผมเดี๋ยวทำเป็นอีกคลิปหนึ่งในการสอนทำนะครับ จะได้เข้าใจง่ายกว่านะครับ ในการรีวิวตัวละครนี้นะครับ stat นะครับผมก็จะเป็น double S ครับ 19.99% ทำไมไม่เป็น triple S นะ <laughs> อันนี้คืองงมากนะครับ แล้วก็ระยะนะครับผม double S นะครับ แล้วก็ cooldown นะครับผม triple S นะครับผม 10%ตันเลยนะครับผมอันนี้คือปั้นสุดนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมไปดูของต่างประเทศมานะครับ เหมือนจะไม่เก่งนะ แต่พอมาลองเองแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจเลยนะครับผมไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ โอเค ส่วน skill tree นะครับผมของตัวนี้นะครับของผมเนี่ยจะเน้นสายคีนะครับ สามารถอัพตามผมได้นะ หรือจะอัพตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ตรงที่ผมติ๊กเนาะตรงนี้แล้วก็ขึ้นตามผมอย่างนี้ก็ได้นะครับ สายคีเนี่ยสามารถอัพได้ 2 แบบเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วน cosmetic นะครับหรือ blessing นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับ เอ๊ะ ปีกมันกับคล้ายๆกับเกมไหนแล้วนะ <laughs> อ๋อไม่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 คงไม่คล้ายหรอกก็ดิโอเราก็มีปีกอะใช่ไหม อ่ะไม่มีนี่วะ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในตัวเกมเลยครับผมว่า ดิโอ เนี่ยจะ damage เวอร์ขนาดไหนนะครับ โอเค เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะวาง ดิโอ กันเลยนะครับผมค่าวางเนี่ยอยู่ที่ 3,500 นะครับ นี่เลยนะครับผม วางแถวๆนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ พอวางแล้วนะครับผมก็จะเป็น โหรูปแบบการโจมตีโอ้ยมันจ้าซะเหลือเกิน รูปแบบการโจมตีทรงกรวยนะครับผมลด speed หน่อยแล้วกันนะ อ่ะประมาณนี้ครับโอ้ต่อย อ๋อใช้ ดิโอ เฮ้ย ใช้ The World นะครับผม Over Heaven นะครับ ต่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค วางเริ่มต้นนะครับผมอันนี้จะเป็นธาตุแสงเนาะแล้วก็จะตีติดเลือดนะครับ วางแล้วเนี่ยก็จะตีไฮบริดเลยนะครับผมโอ้โหวางแล้วคุ้มเลยนะครับเนี่ยวางแล้วตีไฮบริดเลยนะครับ damage เริ่มต้นนะครับผมจะอยู่ที่ 990,000นะครับแล้วก็ damage DoT อีก1.3 ล้านนะครับตีรวมกันก็ 2 ล้านเลยนะครับ เริ่มต้นมาตี 2 ล้านเลยนะครับ วงการโจมตีเนี่ย 42.9 นะครับ cooldown 2.4 นะครับโอ้โหตีไวมาก โคตรไวนะครับธาตุแสงต้นเกมได้เลยนะครับเนี่ย ก็ไม่เชิงว่าต้นเกมนะ ประมาณสัก wave 5 wave 6ก็สามารถที่จะวางได้แล้วนะตัวเนี้ย โอเค อัพขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 1,500 ครับ นี่เลย damage ก็จะเพิ่มมาเป็น1.3 ล้านครับผม damage DoT อีก1.8 ล้านนะครับ ตอนนี้ตี3ล้านแล้วนะครับโอ้โห วงการโจมตีเนี่ย 42.9 นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับ อัพขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 2,500 นะครับ นี่เลย damage จะเพิ่มมาเป็น 2 ล้านนะครับผมแล้ว damage DoT อีก2ล้าน8นะครับ ตีรวมกันเป็น4ล้าน8แล้วนะครับผมตอนนี้ ระยะกับ cooldown เนี่ยก็เท่าเดิมเลยนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับใช้เงิน 4,000 นะครับผม นี่เลย damage เนี่ยก็จะเพิ่มมาเป็น2ล้าน6นะครับ damage DoT อีก3ล้าน7นะครับผมโหตีไป 6 ล้านแล้วนะครับ6ล้านนิดๆแล้วนะครับผมประมาณ6ล้าน5แล้วนะครับ ระยะกับ cooldown เนี่ยเท่าเดิมเลยนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 6,000 นะครับ แล้วก็เปลี่ยน skill ด้วยนะครับผมเป็น Heavenly Barrack นะครับผมมันไม่ใช่การต่อยเหมือนกันหรอไปดู โอเค ตอนนี้จากโคน LE เป็น Line LE ขนาดใหญ่นะครับผมนี่เลยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้สถานะเลือดนะครับ ตอนนี้เป็นตีกระดูกหักนะครับผม สถานะตีกระดูกหักก็ตีแรงขึ้น 10%นะครับผม นี่เลย damage ตอนนี้ก็จะเป็น6ล้าน2นะครับผม ระยะเนี่ย 51.1 นะครับ แล้วก็ cooldown 2.75 นะครับ ก็ยังตีไวอยู่เหมือนเดิมนะครับ เอาขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 7,800 นะครับ damage จะเพิ่มมาเป็น7ล้าน4นะครับ วงการโจมตีเนี่ย 51.1 แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 9,500 ครับ นี่เลย damage ก็จะเพิ่มมาเป็น 9 ล้านนะครับ แล้วก็วงการโจมตี 54.4 นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับผมโหยังตีเร็วเหมือนเดิมนะครับ อัพขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 11,000นะครับ นี่เลย damage จะเพิ่มมาเป็น 10 ล้านแล้วนะครับ แล้วก็ วงการโจมตีเนี่ย 54.4 นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 15,000นะครับ แล้วก็เปลี่ยน skill นะครับผมเป็น Divine Fury นะครับผม นี่เลย ก็จะเปลี่ยนจาก Line LE นะครับผมเป็น Circle LE นะครับ skill นี้เป็นอะไรคือไปต่อย ก็คือ อ๋อโอ้ต่อยพื้นต่อยพื้น ต่อยเองหรือให้ stand ต่อยเนี่ย อ๋อต่อยน่าจะให้ stand ต่อยนะฮะ น่าจะใช่ใช่ไหมไหนดูหน่อยสิ อ๋อช่วยกันต่อยช่วยกันต่อยโอเค โอเค damage นะครับผมเป็น 19 ล้านนะครับผมวงการโจมตีเนี่ย 61.1 นะครับ cooldown เนี่ย3วินะครับผมโอ้ยังตีเร็วเหมือนเดิมนะครับผม เอาขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 10,000 ครับ นี่เลย damage ก็จะเพิ่มมาเป็น 22 ล้านนะครับ วงการโจมตี 62.7 นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 13,000 นะครับผม นี่เลย damage จะเพิ่มมาเป็น 24 ล้านนะครับ วงการโจมตี 64.4 cooldown เท่าเดิมนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 50,000 นะครับ เริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ แล้วก็จะเปลี่ยน skill นะครับผมเป็น Reality Override นะครับผม นี่เลยก็ยังเป็น Circle E แต่ใหญ่โคตรๆนะครับ ฮะฮะอ่ะเมื่อกี้ทำอะไรนะ เดี๋ยวขอดู skill ก่อนสิ โอ้โห เมื่อกี้อย่างเวอร์ อันนี้อย่างอะไรวะเนี่ย <laughs> What พี่ทำอะไรครับเนี่ยลงไปต่อยพื้นเฉยๆหรอ แค่นี้หรอ อ๋อโอเค โอเค เมื่อกี้นะครับผมจากกระดูกหักนะครับ ก็จะเป็นสายฟ้านะครับผมตอนนี้ตีติดสายฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ damage เนี่ยก็จะเป็น 37 ล้านนะครับ แล้วก็ damage DoT อีก 13 ล้านนะครับผมก็ตีประมาณ 50 ล้านนะครับผมตอนนี้ตี 50 ล้านแล้วนะ วงการโจมตีเนี่ย 66 นะครับผมแล้วก็ cooldown 4.28 นะครับ ตีช้าแต่ก็แลกกับ damage ที่แรงขึ้นเนาะแล้วก็มีติดสถานะด้วยนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 75,000นะครับ นี่เลย damage นะครับผมจะเป็น 41 ล้านนะครับผม 42 ล้านเลยดีกว่านะครับ ขาดแค่หมื่นเดียวเองนะครับ แล้วก็ damage DoT นะครับอีก 14 ล้าน6แสนนะครับผมก็ประมาณตีไป 50 60 67 ล้าน เอ้ย 65 ล้านประมาณนั้น 65 66 ล้านนะครับผม damage โดยรวมเนาะแล้วก็ระยะนะครับผมเป็น 71 แล้วก็ cooldown นะครับ 4.28 นะครับผมก็ยังตีไวอยู่นะครับ อัปเกรดขั้นสุดท้ายครับผมใช้เงิน 750,000นะครับโอ้โหใช้เงินเยอะมากนะครับ นี่เลยนะครับผมเปลี่ยน skill ด้วยนะครับเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับผมจาก Circle AOE เป็น Full AOE นะครับผมนี่เลยนะครับ โอ้ย damage นะครับผมจะอยู่ที่ 76 ล้านนะครับผมแล้วก็ damage DoT อีก 26 ล้านนะครับ ก็ตีรวมๆกันนะครับผมอันนี้ 90 ล้านเนาะก็ 102 ล้านครับประมาณนั้นนะในการโจมตีเนาะ102 ล้านเลยนะ โอ้แรงเหมือนกันนะ ตีทีละ 102 ล้านนะครับผมวงการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 82.5 นะครับ แล้วก็ cooldown 6.73 นะครับ ถึงจะตีช้าขึ้นนะครับ แต่ก็ตีแรงโคตรๆนะครับ อันนี้คือ อัพสายคิด้วยเนี่ย ก็น่าจะตีอยู่ประมาณสัก 300 ล้านได้นะ เท่าที่ผมเคยเห็นนะ ประมาณ 300 ล้านนะครับผมประมาณนั้นเนาะอันนี้ยังไม่บวกกับว่าเอา buff Godly ตัวอื่นมาใส่เนาะเพราะว่า Godly ของ DO นะครับผมจะเป็นการเพิ่มระยะนะครับผม stun ไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ พวกแช่แข็งเนาะ fear แล้วก็ time stop นะครับผมพวกหยุดเวลาเนาะ นี่เลยนะครับ จะเพิ่มให้นานขึ้นนะครับ 30%ประมาณนี้นะครับ ถ้าเอา DO ไว้หัวเนาะ แต่ผมแนะนำว่ามันไม่ค่อยได้ใช้นะครับเนาะก็เอาไว้ตรงช่องอื่นดีกว่า แล้วก็เอา Godly อย่างไม่ก็เอสคานอไม่ก็สุคุนะมาใส่หัวดีกว่านะครับผมเนาะ อันนี้ของ DO นะครับผมก็จะมี skill กดด้วยนะ เป็นซาวาลูโดนะครับผม Over Heaven นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกดกันเลยนะ เห็นเขาบอกว่า หยุดนานมากนะครับ อ่ะกดเลย เอ้ยไม่มีเสียงเลยเลย โอ้โห เนี่ยเรานับจากวีนี้ก็ได้นะ เฮ้ย เราไม่รู้ว่ามันหยุดนานขนาดไหนเพราะว่ามันอยู่ แต่มอนหยุดแน่นอนอะ อุ้ยนานกว่าโกโจอีกนะผมว่า โหนานมาก แล้วบวกกับว่ามันเป็นหัวด้วยนะ มันก็เลยเพิ่ม การ หยุดเวลาเนี่ย 30% ด้วยนะครับ อุ้ยผ่านไป30วิแล้ว โอ้โห หยุดนานขนาดนี้เลยเหรอ อย่าบอกว่าหยุด1นาทีอะ ถ้าเหลือสัก40เนี่ยใช่เลย เพราะมันเริ่มจาก 1,000 เนาะ ใช่ไหมอีก10วิ โอ้โหโอ้โห ยังไง เดินได้ยัง อ๋อหยุด1นาทีนะทุกคนถ้าแบบว่าไม่ได้กด auto speed นะหยุด1นาทีครับรวมกับตัวนี้เป็นหัวด้วยนะรวมกับดีโอเป็นหัวด้วยนะก็จะหยุด1นาทีครับ ถ้าไม่มีเป็นหัวก็น่าจะหยุดประมาณสัก45วิได้นะโห ถือว่า meta หยุดเวลาเลยนะครับเนี่ยเป็น meta support นะตัวเนี้ย คือแบบ support แบบโคตร support เลยนะครับผมถ้าเล่นกับ พุชชี่เนี่ยจะโกงมากเลยนะตัวนี้นะครับผม แล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะครับผม DO เนี่ยจะสามารถอัญเชิญมอนออกมาได้นะครับ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจเรื่องความสามารถนะว่าต้องทำแบบไหนมันถึงจะอัญเชิญมอนนะครับจะคล้ายๆทรงของ AD ก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่ามันฆ่าไปหลายตัวแล้วแต่มันอัญเชิญมา3ตัวเองนะครับเนี่ย เลือดมอนก็ 11,000 ประมาณนั้นนะครับผม นี่เลย มันเหมือนมันเป็นบั๊กหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะมอนเนี่ยมันจะเดินมาสุดแค่ตรงเนี้ย มันจะไม่ได้เดินชนบ้านนะครับผมมันเดินมาแค่เนี้ยแล้วมันก็หายไปเลยนะครับผม แต่ถามว่ามีประโยชน์ late game ไหมเนี่ยผมมองว่ามีประโยชน์มากเลยนะเพราะผมลองลงอินแล้วเนี่ยตัวเนี้ยพอเล่นได้ค่าหรือได้ summon แล้วเนี่ยเลือดมอนเนี่ยออกมาทีนึงทีละ 5B 10B ประมาณนั้นเลยนะครับผมซึ่งเยอะมากนะครับ ชนบอสทีหนึ่งนี่ก็ก็เอาเรื่องอยู่นะ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวรอดูว่ามันจะหายไปไหมนะครับ หายไปนี่ <laughs> น่าจะไม่รู้ว่าบั๊กหรือเขาจงใจนะมันหายไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่า ก็เป็น Godly ที่ดีเลยนะครับดีดีดีก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของคำว่า Godly อะเนาะ คนมีไว้ครับผมคนทำไว้นะครับผมส่วนคลิปการทำเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปแยกต่างหากเนาะโอเคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครอย่าง DO นะครับผมซึ่งมองว่ายังไงก็ควรทำนะครับผมต้องรีบไปทำกันนะก่อนที่มันจะหายไปนะครับเพราะตัวเนี้ยเป็น Limited Godly นะครับผมอยู่ได้ประมาณอีก2สัปดาห์ประมาณนะครับผมไม่เกินนี้นะครับก่อนที่อัปเดตใหม่จะมานะครับผมก็ รีบๆไปหากันนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันครับผม